โอ้ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ <laughs> นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับท่านผู้ชม สายสองครับ เฮียครับเฮีย เฮียครับเฮียครับ เฮียครับ สายสาม เฮียครับ โดนนะครับเฮีย เฮียครับเฮีย เออ อีซอน บาซอนครับบาซอนเอ้ย หูดำเมือกเลยครับ กัดข้างกอหญ้านะครับท่านผู้ชม อู้ใสสวยครับ ฮะ
오, 가만있다. 가만있다.
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า คามูชิ แปดสิบเซนครับ เหี่ยเต็มคำครับ
จัดอีกแล้วเฮียจัดอีกแล้ว
เฮ้ย จัดแล้วครับถ่ายรูปให้หน่อยครับ
ดำปึ๊ดเลย
เฮ้ย เต็มคำเลยพี่น้อง
มาอีกแล้วครับไซส์ ประมาณเดียวกันเนาะ
ประมาณสี่ตัวนี้
อ๋อยังหน่อยกว่าไอ้ตัวนั้นอยู่
แม่นครับตัวนั้นหา
เบิ่งแต่หัวมันต่างกัน
ไงวะให้เห็นหมดเลย
เออ
ฮะ อะไรนะ เคาะ เนี่ยเคาะอยู่ตรงเนี้ยป่าเนี่ย อืม
ก็ได้ ไอ้เหี้ยวะไอ้เหี้ยเอาอีกแล้ว
ไอ้เชี่ยเอาอีกแล้ว เอ้ย
โอ้โหตากัน
เฮียเอาอีกแล้วครับ โอเคครับ ปล่อยคืนนะครับตัวนี้ไซส์สี่ครับยาวแปดสิบสองเซนนะครับ พี่โทรศัพท์ให้ผมนะ ถ่ายคลิปวิดีโอแหละ ถ่ายวิดีโอเลย
กดเลยนะ
กดเลยครับ โอเคครับตัวนี้แดกเหี้ยนะครับไซส์สี่โลยาวแปดสิบสองเซนนะครับ เราจะปล่อยคืนนะครับเคาะริมตลิ่งเอ้ยเคาะริมป่าหญ้านะครับ เคาะหยุดเคาะหยุดมันเอาเลยครับ ไซส์ใหญ่มากครับ อู้ดูครับท่านผู้ชม
โอ้ย
อุ้ย ข้างเลย
อ่ะ
โอเคไปปล่อย
ส่งคืนสู่ธรรมชาติ
พอแล้วครับวันนี้ ปล่อยคืนนะครับ โอ้ <laughs> สุดยอดมากครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม <laughs> กับเฮียครับ ถ่ายรูปให้หน่อย ไซส์น่าจะห้านะครับตัวนี้ ตัวนี้มีห้าครับท่านผู้ชม กับ เฮียนะครับ หยดหยอดเข้าป่าหญ้าเรียบร้อยท่านผู้ชม โอ้ดูหัวครับ โอ้มีห้าครับตัวนี้ มีห้าแน่ครับท่านผู้ชม สุดยอดเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปแล้วก็ปล่อยคืนนะครับ โอเคครับไอ้เหี้ยนะครับอ่ะ
ปิดปากมัน
<laughs>
เดี๋ยวถ่ายตอนคีบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คีบเอาเหยื่อออก
มันต้องนี้มันจะอ้าปาก
ดินนะเว้ยโทรศัพท์ตกน้ำ
อ้าปากสิลูกอย่าเน้น อืม
อี ถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายรูปไว้หน่อย
เออพอ
ไปยองเอามันจนได้
<laughs> ไม่เห็นรอยตีนเนาะมีคน
โอ้มันบาดเจ็บด้วยนะ
ใช่
สงสัยชนเรือเขา
โดนใบพัดเรือ
ถ่ายรูปให้หน่อยเอาโทรศัพท์ผมมาเนี่ย
ใบพัดหรือเปล่า
ใช่ หลุดไหมเนี่ย
คลิปไหม
ไม่ไม่ขนาด เพลงไม่ขึ้นนะ
เดี๋ยวถอดหน่อยครับกล้อง ไม่เต็มจอ
ขอสักลูกก่อน เต็มไหม
เต็มครับโอเคนิ่งนะ โอเค
เอาอีกอีกรูปหน่อยเผื่อไว้ เดี๋ยว
โอเคครับผม
โอเคครับไซส์ห้าโลนะครับกัดไอเฮียนะครับ แปดสิบแปดเซนนะครับไซส์ห้าโล หัวมีแผลด้วยครับสงสัยจะโดนยิง เราจะปล่อยคืนนะครับท่านผู้ชม ปล่อยคืนเหมือนเดิมนะครับ
คืนสู่ธรรมชาติ
ตามหามานานนะครับปีนี้ตัวแรก สุดยอด
อ้าว ไปขยายพันธุ์ต่อ
ใช่ไปขยายพันธุ์ต่อครับ ได้มาตกกันใหม่ โอ้ เป็นน่าสนใจ
เอาแล้วเออ
ครับสุดยอดฝากติดตามไอ้เฮียด้วยครับเหยื่อใหม่ของค่าย Three Fishing Thailand ครับ สุดยอดจริงๆครับคันแทบหักท่านผู้ชม ช่อนครับ ช่อนแน่ครับลักษณะนี้ครับ โอ้ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่
โอ้โห
กัดเหยื่ออะไรครับนะ
กัดฟิล์มครับพี่กัดฟิล์มครับ โอ้โห
กัดเหยื่ออะไรครับนะ
กัดฟิล์มครับพี่กัดฟิล์มครับ
กัดพิมพ์นะครับ โอ้ช่อนใหญ่ครับ
ห้าโลห้าโล
gripper มีไหมพี่ผมมี gripper
ไม่มีครับจับข้างเลยครับ อุ้ยมันมันจะหลุดไหมเนี่ย
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
จับอย่างเงี้ยจะจับเป็นอยู่ใช่ไหม วางคันเบ็ดก็ได้จับสองเลย ดูเหยื่อครับดูเหยื่อ พิมพ์นะครับ ใจร้ายอย่าหาว่าใจร้ายอุ้ย
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
โอ้ยท่านผู้ชม
หาว่าใจร้ายนะฮะด้านล่างครับด้านล่าง
เดี๋ยวต้องสั่งน่าจะไซส์ สี่ได้ครับสี่มีสี่นะครับตัวนี้มีสี่มีห้านะครับ โอ้ปลายาง พิมพ์นะครับ ใจร้ายอย่าหาว่าพี่ใจร้ายนะครับโดยนาเบิร์ดนะครับท่านผู้ชม สุดยอดมากครับกัดหมายโล่งๆนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพนิ่งก่อนนะครับ
ยอดครับโอ้โห ตัวแรกนะครับตัวแรกครับตัวแรกในชีวิตนะครับของเกาหลีนะฮะ
ถ่ายภาพนิ่งก่อนนะครับ